อยู่ไหนนะ
เฮ้ย เพชร ทำไรอะเพื่อน
หาปลาหลอดในน้ำ
เฮ้ย ในน้ำนี้มีปลอดเหรอ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะ
ใช่
อันตราย แล้วหาแบบนี้จะไปหาเจอได้ไงเล่าทำไมไม่ใช้ชุดตรวจหาสารประหลอดล่ะ
ฮะว่าไงนะ
ไม่ต้องมาทำหน้างงเลย ถามว่าทำไมไม่ใช้ชุดตรวจหาสารประหลอดในน้ำล่ะ เป็นผลงานวิจัยของนักวิจัย BIOTEC สวทช เขาพัฒนาขึ้น ใช้สำหรับตรวจวิเคราะห์ปริมาณประหลอดที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร น้ำดื่ม แหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือน้ำทิ้งของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ขั้นตอนการใช้งานเนี่ยสะดวกสะดวก ไม่ซับซ้อน ให้ผลการทดสอบที่แม่นยำ ภายในเวลารวดเร็วไม่เกิน 5 นาที และสามารถตรวจสอบการปนเปื้อนของประหลอดที่มีความเข้มข้นต่ำได้ถึงระดับ ppm เชียวนะ
เฮ้ยเจอแล้วปลอดวัดอุณหภูมิหาตั้งนาน
เฮ้ย ที่หาตั้งนานนี่หาประหลอดวัดอุณหภูมินี่นะ
ก็ใช่นะสิฉันเอามาวัดอุณหภูมิในน้ำทำหลุดมือเพิ่งเจอเนี่ยแหละ
โอ้โห ขอบคุณมากนะเพื่อนเทส
เทคโนทำเงินช่วยกรุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจพร้อมร่วมลงทุนธุรกิจเทคโนโลยี สวทช เชิญร่วมงาน NSTDA Investor Day 2012 20 กันยายนนี้ ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์